อีกี่ก็อีกทองอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินเมืองยางค่ะ อืม วันนี้ก็อืมอยู่ในสวนค่ะ อยู่ในสวนหลังบ้านนะคะ มาทำอะไรเอ่ย ทุกคนเห็นต้นข้างหลังนี่ไหมอันเนี้ยเขาเรียกต้นอะไรอะ ทางนี้เขาจะเรียกต้นเอ่ออะไรนะ ดอกผักตบเนาะ
อืม
ดอกผักตบนะคะ
อืม ตุ๊บเลย
ดอกผักตบอ่ะ อืม เราจะไม่รู้ว่าทางไทยเขาเรียกยังไง หรือว่ามีไหมหรือว่าเขาเรียกยังไงไม่รู้นะ เออ นั่นแหละ
อร่อยอร่อยเลยนี่
จะเอาไปทำ <laughs> อะไรอะไร จะเอาไปทำอาหารนะคะ จะเอาจาน นำไปทำอาหาร คือของกินโบราณอะไม่รู้สิ <laughs> น้องหลาวเงินยังไม่เคยกินเลย ขนาดมีในบ้านจริงๆนะ
จะมีตั้งกินอร่อยอร่อยอ่ะ
ตุ๊บ
นี่ ใบมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบ อุ้ยแมลง นี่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  มันจะเป็นดอกแบบนี้ เอาดอกมันไปทำกินนะ ไม่ใช่เอาใบมัน เอาดอกมันด้วยจ้า มันหอมมากเลยทุกคน มันหอมแบบ หอมๆเหมือนดอกไม้เลยอ่ะ นี่ ตอนนี้คุณปู่เอาอยู่นะ นี่ทางนี้ก็มี โอ้คือมันออกมาเองนะ เราไม่ได้ปลูกไม่ได้อะไร คนนู้นทางนู้นก็จะเป็นคุณปู่ กำลังเอาอยู่ น้องหนูไม่ต้องลง ตอนแรกว่าจะจะลงแต่ว่า อาบน้ำไปก่อนละ ก็เลยไม่ลงดีกว่า ก็จะเก็บเก็บมาไปทำ อาหาร เรียกว่าอะไรอะ เขาจะเอาไปแบบไปโจนะคะ เอาไปโจอะโจ <laughs> ไม่รู้ทางไทยเขาโจนี่เขาเรียกเขาทำยังไงนะ ไม่ไม่รู้ว่าเขาพูดกันยังไง อันนี้อาหารพื้นบ้านเมืองยางค่ะ อาหารพื้นบ้าน ง่ายๆแบบสำหรับแบบคน คนกินเจ วันศีลวันพระอะไรนะคะ สามารถทำเมนูนี้ได้นะคะ ป่ะ
วัฒนานี่ก็ไอ้สิ่งน่ะก็เลย ชุมเพื่อก็เอาไป ไปถูไหม
มะเขือส้ม
นี่ว่าถึงโนก็ ที่เลย
เหมือนจะเอาไปไหว้ มากกว่านะ <laughs> สวยมาก บรรยากาศตอนเย็น วิวดีมาก ดูมะละกอน้องหลาวเงิน ดู เล็กๆเอง จะสุกแล้ววะ <laughs> อ่า มันเหลืองแล้วเฮ้ยนั้นทำไมมันหายไป นกกินเหรอ มะละกอมะละกอเยอะมาก
เดี๋ยวโอกาสเลยนั่งเลย
เออ บักคุงหลาย นี่ อันนั้นจะเป็น แบบยังไงอะพันพันไทยเหรอ อันนี้จะแบบ ทางนี้มากกว่า มะละกอต้นมะละกอเยอะมากในสวนนะแบบ คุณปู่ปลูกไว้ตั้งแต่น้องหลาวเงินขายส้มตำอ่ะ ตอนนี้ไม่ได้ขายละ <laughs> ปลูกให้ขายส้มตำให้ละให้ร้านขายส้มตำแต่ร้านกลับไม่ได้ขายแล้ว แต่ก็ยังตำกินได้ทุกวันแล้วน้องหลาวเงินเนี่ย <laughs> ชอบกินส้มตำมาก นี่ เอากลับไปบ้าน หอมอ่ะ มันหอมแบบหอมแบบบอกไม่ถูกนะ มันหอมนะ มันหอมแบบ ไม่ได้หอมเหมือนดอกไม้จนเกินไป แบบหอมเหมือน
ดอกโบนินว่ะดอกโบนินหอมดอกโบนิน
ดอกบัวนีน ดอกบัวนีนเนาะ อันนี้เหรอ
อืม
เอ้า คุณย่ารู้เฉย <laughs> คุณย่ารู้เฉย <laughs> ว่าเขาเรียกดอกบัวดีนว่ะ ใช่ไหมทุกคน ใช่กันไหม ดอกบัวนีนอะ น้องๆไม่รู้ เดี๋ยวไปเสิร์ชดูว่าดอกบัวนีนเป็นแบบไหน ลักษณะแบบนี้ไหม ไปดูกัน ว่าจะจะใช่ดอกบัวนีนไหม นั่นแหละ นี่ เมื่อกี้น้องหลาวพูดถึงกลิ่นหอมใช่ไหม หอมแบบ ดอกไม้ ซะจนเกินไปก็ไม่เชิงหอมแบบ เหมือนกลิ่นแบบเหมือนผักเหมือนอะไรต่างๆก็ ไม่นะ มันเหมือนมันแบบอยู่กึ่งๆอ่ะ ทั้งหอมเหมือนดอกไม้ หอมทั้งแบบกลิ่นผักอะไรต่างๆนะ อืม เอาไปทำเมนู เอาไปทำเอ่อผักตบจอนะคะ ก็ดอกบัวดินจอ ไม่ใช่ดอกบัวดินไม่พูดไปก่อนแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวไปรอดูวิธีการทำกันนะว่า มันจะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ทำกันยังไง น้องหลงก็จะลองชิมดูครั้งแรกนะคะ ว่าจะอร่อยไหม ไปเลยค่ะ นี่นะคะ แกะมาก็จะประมาณนี้ แกะออกมามันจะเป็นดอกแบบนี้เลย สวยๆ <laughs> ไม่น่าเอามากิน อุ้ย นี่อะไร อ๋อ ดอกมัน นี่ ใส่อะไรอะ กระเทียมแล้วก็พริกลงไปค่ะ ก็มะเขือเทศจะลงไป เทศลงไป ก็ตามด้วย เกลือลงไป เมื่อกี้ใส่ในกระเทียมไปละ ใส่อีกนิดนึง ก็ผงชูรส นี่ ไม่สุกนะ นานมาก นานสุกว่ะ เสร็จแล้วกับข้าวของเรานะ นี่ จะมีผักแกงผักกาด แล้วก็มีเนื้อหมู
จิ้มกับเจียงหนังอ่ะ
แล้วอันนี้ แกงของเรา มันยังไม่สุกมาก สุกมากนะ นี่เป็นข้าวต้ม
อยู่กลางนะ
ทอด
อยู่ก็อยู่ก็
อันนี้อะไรอะ ข้าวส้มเลือดนะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร กินข้าวกันค่ะ มาค่ะ
อะไรอ่ะ
นะเปิดอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมจริง กินข้าวสวยค่ะวันนี้
โต๊ะเออ
ข้าวสวย
โต๊ะเออ
ตอนกลางคืนจะกินข้าวสวยนะ ตอนเช้าจะกินข้าวเหนียว
นี่ก็ตก ตกเยอะไหม เหม็นแมว บอกเออที่นี่ก็ออกเลยจ้ะ
ดูครั้งแรกในชีวิต กลิ่นมันมันรู้สึกว่ามันเหม็นเขียวอะไร
ไม่เหม็นอร่อยนะ ที่บอกนะ กินข้าว แก๊สทั้งก่อนนั่นนะ ยมยาย
อืมอร่อยนะ
อ๋อ
อร่อยละ กินข้าวด้วยกันค่ะ
ไม่มีใครคุยสักคนเลยเนาะ เขาไปไหนแล้ว
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ กินข้าวอาบน้ำเสร็จแล้วเออไม่น้ำอาบตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะก็แบบมาทำกับข้าวกินข้าวกันแล้วนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ครอบครัวนะคะกินข้าวกับครอบครัวเออพาทุกคนพา เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวกับครอบครัวน้องเหงาเงินนะคะก็แบบว่า ยังไงอะ <laughs> อาจจะ ไม่ ขาดคุณพ่อไปนะคุณพ่อกินข้าวไปก่อนแล้วเออแล้วก็น้องเหล่าเงินทำอะไรอะทำเอ่อดอกดอก ดอกอะไรนะเออลืมละอันนั้นอะทำแกงทำเอ่อยังจอยังไม่แบบยังไม่สุกเลยนะ ยังแบบมันยัง เขาเรียกยังไงมันยังไม่เปื่อยอะมันยังไม่เปื่อยมัน ทางนู้นเขายังยังไงก็ยังไม่สุกนั่นแหละเออก็ยังไม่สุกแต่ว่าแบบ ทุกคนแบบน่าจะหิวแล้วแหละมันรอนานไปนิดนึงนะคะทุกคนหิวกันเอ่อคุณปู่คุณย่าก็คือคือหิวข้าวกันแล้วอืมก็เลยแบบนั่งกินก่อนน้องเราเงินแล้วน้องเราเงินก็พยายามเร่งไฟให้มันแบบสุกไวๆอะไรเงี้ยเออเพื่อที่ให้คุณปู่คุณย่าเขากินนะคะเพราะว่าคุณปู่คุณย่าเขาจะชอบกิน เพราะมัน ก็สำหรับอาหารแบบว่า เออ เจคนกินเจไม่กินเนื้ออะไรเนี้ยแต่ว่าคุณแม่บอกว่าถ้า เมนูเนี้ยเอาไปแกงกับหน่อ ดอกเนี้ยเออเอาไปแกงแกงกับหน่อหน่อหวานอ่ะจะอร่อยมากว่ะ แต่คุณปู่กับคุณย่าไม่กินหน่อไง คือกินหน่อแล้วจะเจ็บขาเจ็บเท้าเจ็บเออนั่นแหละอืมก็เลยไม่กินหน่อ ก็เลยแบบเออแกงแบบนี้จ้อแบบนี้นะคะ น้องเหล่าเงินชิมดูแล้วแบบอืมก็อร่อยอยู่ไม่ได้แบบ กลิ่นพอกินตอนแรกกลิ่นมันอาจจะรู้สึกว่าแปลกๆนิดนึงนะมันรู้สึกว่าแอบเหม็นเขียวไปนิดๆแต่พอแบบกินเข้าไปก็ไม่เหม็น ไม่ค่อยได้รสชาติอะไรเท่าไหร่ก็เหมือนผักธรรมดาทั่วไปนะคะอืมก็จะประมาณนี้แหละเออ <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นรูปข้างหลังน้องเหล่าเงินแล้วสองสองรูปนี้โอ้ย ถ่ายเนี่ยอันนี้ถ่ายกับ คุณย่านะคะอืมไม่ให้ดูดีกว่าอันนี้ถ่ายกับผู้ชายค่ะ <laughs> มีรูปกับผู้ชายด้วยนะคะ โอ๊ยตายแล้วน้องหลาวเงิน อืม สวยตั้งแต่เด็ก อ่าล้อเล่น ว่าไปว่าไป <laughs> สวยตั้งแต่เด็ก ก็เป็นรูป อืม ถ่ายกับ น้อง หรือว่าหลาน เอ่อ น่าจะเขาเรียกหลานหรือว่าน้องไม่รู้นะ เป็นลูกของคุณป้า อืม คุณป้าแบบ โอ้ญาติต่อญาติน้องหลาวก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ <laughs> ก็นั่นแหละ รูปน้องรูปหลานไปถ่ายกับ อืม นั่นแหละ อายุต่างกันประมาณปีหนึ่ง ประมาณนี้เนาะ อืม แล้วก็ กินข้าวเสร็จ แล้วทุกคนอาจจะงงว่าคุณแม่คุยกับใคร ทำไมกินข้าวคุณแม่คุยคุยคุยกับใครน่ะเนี่ย เออ ก็คือคุณแม่ คุยกับ เอ่อ พี่น้องที่อยู่ เอ่อ เมืองไทยหรือว่าอยู่แบบ ทางฝั่งจีนฝั่งอะไรเนี่ย มันจะเราจะตั้งกลุ่มไว้ไง ตั้งกลุ่มเป็น เอ่อ พี่น้อง เออ กลุ่มพี่น้องนั่นแหละ เออ เขาก็โทรคุยกันในกลุ่ม คือตอนนี้คน <laughs> จะบอกดีไหมเนาะ <laughs> ก็คือคุณป้า คุณป้าน้องหลาวเงิน เอ่อ พี่สาวคุณแม่เสีย เสียไปแล้วนะคะ เสียไปแล้วตั้งวันที่ อืม วันที่ หก เอ้ย ไม่ใช่ วันที่ คุณป้าน้องหลาวเงินเสียไปวันที่เจ็ดนะคะ อืม เสียไปวันที่เจ็ด เอ่อ วันที่เก้าวันนี้ก็คือเผาไปแล้ว <sighs> เขาก็จะโทรคุยกัน เพราะว่าแบบ มัน คุณป้าอยู่ผาปูนเนี่ย หมู่บ้านผาผาปูนเนี่ย ถ้าทุกคนติดตามน้องเอิญจะ น้องเอิญจะไปผาปูนบ่อยนะคะ อืม แล้วก็พูดถึงผาปูนบ่อย อืม แล้วแบบ มันมีคลิปหนึ่งที่น้องหลาวเงินถ่ายอ่ะ คือแบบ ถ่ายแบบ เออ เนี่ย คุณป้า คน ป้าใหญ่ แล้วก็มี เอ่อ ป้าที่ คนที่สอง ป้าคนที่สาม ป้าคนที่สี่ อืม อะไรเงี้ย อืม อันนี้จะเป็นพี่สาวคนที่ พี่สาวคุณแม่นะ <laughs> ไม่ใช่พี่สาวน้องเหมือนกัน เอ่อ เอ่อ คุณป้า เรียกคุณป้า คุณป้าคนที่สามนะคะ อืม คนที่สาม คนที่สามจากไปนะคะ วันคลิปตอนนั้นนะคือเขายังเปิด เปิด เปิดถนนให้แบบไปหากันได้อะไรเงี้ย อืม ก็สามารถ ตอนนั้นก็ยังแบบ อืม ก็ไปหาไปดูไป ดูแลอะไรงี้ต่างๆได้อยู่ แต่ตอนนี้เขาปิด เขาปิดถนน ปิดทางให้เข้าหมู่บ้าน ไม่ให้เข้าหมู่บ้าน แล้วก็ให้ ไม่ให้คนในหมู่บ้าน หมู่บ้านนั้นน่ะออกมาเจอคนในเมืองยางนะคะ เพราะว่าตอนนั้น ข่าวตอนนั้นเมืองยางติดโควิดไง อืม เขาก็เลยป้องกันไว้ไม่ให้มาแบบ ไม่ให้ เอ่อ ไม่ให้เข้ามาใน เอ่อ ยังไงอะ เออ ไม่ได้ให้เข้า ไม่ให้เข้าเขตพม่านั่นแหละ แต่เขาจะเป็นเขตฝั่ง เอ่อ สือลือนะคะ ทางสือลือ เมือง เอ่อ สือลือเมืองลา ก็คือเขตปกครองที่สี่ เขตจีนในต่างๆ อืม เขาอยู่ทางนั้นนะ แต่ว่าหมู่บ้านผาปูนอะจะใกล้ จะใกล้เมืองยางใกล้เขตพม่าอืมเขาก็เลยแบบป้องกันไม่แบบไม่ให้ไม่ให้คนในหมู่บ้าน ผาปูนแบบ ออกมาเจอพี่น้อง เออเมืองยาง อะไรต่างๆไม่ให้เข้าตลาดเมืองยางไม่ให้ส่งของเมืองยางอะไรนี้นะคะถ้าแบบถ้าใครแอบส่งของเมืองยางหรือแอบเจอคนเมืองยางแล้วให้คนเมืองยางเข้าไปในหมู่บ้านเขาจะปรับ เขาจะปรับเงินโอ้ หลายหยวนอยู่นะอืมเยอะเยอะมากเขาก็เลยแบบอืมไม่ได้ไปไหนแล้วคุณป้าก็คือแบบมีมีโรคประจำตัวไงแบบ อืมนั่นแหละแล้วมันต้องแบบหาหมอกินยาอะไรเงี้ยอืมแล้วพอแบบเขาปิดไม่ให้ไม่ให้ไปไหนเอออาการมันก็หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นอะจนแบบ เอาไปเราจะรักษาที่ไหนไม่ได้แล้วเราต้องแบบไปรักษา ถ้าถ้าแบบ ได้ไปรักษาที่แบบ เมืองไทยก็น่าจะหายดีขึ้นตอนนั้นเขาไม่ยังไม่ปิดถนนได้ไปแบบรักษาเชียงตุงได้ไปเอายาที่เชียงตุงก็ยังยังโอเคแบบดีขึ้นแต่พอเข้ามาปิด ทางว่าแบบเออไม่ให้ไปเชียงตุง คนเชียงตุงติดแล้วพอแบบเมืองยางติดอีก อืมเขาก็แบบ ไม่สามารถที่จะไปทางไหนได้ทั้งเชียงตุงก็ไปไม่ได้ทั้งเมืองยางก็ไปไม่ได้นะคะ <laughs> ก็เลยแบบ เสียไปอย่างแบบ ไม่ทันแบบทุกคนไม่ทันทำใจอะไรเลยเลยแบบแค่ ไม่กี่เดือนเองไม่แค่ไม่กี่เดือนเองนะทุกคน ที่แบบไม่ได้หาหมอไม่ได้แบบอะไรเนี่ยมันก็แบบมันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นทุกวันเลยจนแบบ เออก็เสียไปนั่นแหละ แล้วก็คุณแม่คุณป้าคุณแม่ที่อยู่เมืองยางนี่ก็แบบไปไม่ได้ไงอยากไปงานศพ อะไรเงี้ยอืมเขาก็ไม่ให้เข้าหมู่บ้านไม่ให้เข้าไม่ว่าญาติที่ไหนก็ตามไม่ให้เข้าไม่ให้ไปอะไรเงี้ยอืม แล้วก็คุณแม่เขาก็จะเสียใจไงที่แบบ อยู่ใกล้กันแค่นี้ก็ยังไปหากันไม่ได้ยังไปส่งไม่ได้อะไรเงี้ยอืมคุณแม่เขาก็จะเสียใจแบบโอ้เสียใจร้องไห้กัน ร้องไห้กันทุกวันเลย <laughs> ก็นั่นแหละ ก็อยากให้ ความนำความในใจน้องหลาวเงินนะคะว่าอยากให้ โควิดหายไปสักทีนะคะเพราะว่าคนแบบเสีย เสียไปกับโรคนี้เยอะมาก ไม่ได้ติดแต่ก็ต้องเสียไปเพราะว่าแบบ หาหมอไม่ได้ รักษาไม่ได้อืมไปรักษาที่ไหนไม่ได้อะไรเงี้ยอืมก็แบบ ก็เสียไป แบบสถานการณ์แบบนี้ที่เขาแบบปิดถนนปิดทางปิดทุกอย่างคนที่แบบมีมีโรคประจำตัวอะไรต่างๆก็เยอะแยะนะคะแบบถ้าไม่ได้ไปรักษาก็ ไม่ได้เอายาไม่ได้เอายาที่ไหน แบบรักษาที่ไหนก็ไม่ได้ก็ต้องเสียไป อืมพอมันหนักขึ้นหนักขึ้นจนแบบ ไม่สามารถที่จะ ทำให้มันดีขึ้นได้แล้วอะไรเงี้ยอืมมัน ไปทางไหนก็ไม่ได้อีกนั่นแหละ <sighs> ก็อยากให้หายไปสักทีนะคะ <laughs> ก็อยากให้ถนนมันเปิดสักที ไม่อยากให้ต้องสูญเสียอะไรกันไปมากกว่านี้แล้ว อืม สูญเสียแบบสิ่งของเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าสูญเสียคนที่แบบ อืม ระยะทางที่แบบไม่สามารถที่จะไปอันรักษาที่ไหนได้ เนี่ยก็คือเสียใจนะ ทุกคนก็เสียใจที่แบบ เออ ไม่ได้เอาไปรักษาที่ไหนได้อะไรเงี้ย อืม ทุกคนก็เสียใจนะ <sighs> พอแค่นี้เนาะ ทุกเดี๋ยวทุกคนจะแบบเศร้าใจ เออ อะไรไปกับน้องหลาวเงินนะคะ ก็จะสู้ค่ะ พยายามยิ้มให้กับทุกคนนะคะ <laughs> เข้มแข็งไว้ค่ะ ก็จะขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ แล้วกดแชร์ แล้วกดติดตาม กดกระดิ่งทั้งหมดให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย